พ่อครับพ่อครับมานี่หน่อยมานี่หน่อยผมจะโชว์อะไรให้ดู
ครับ
พ่อครับพ่อเห็นตรงนี้ไหมคุณพ่อลองเดินชนดู ไม่ได้เหรอผมเข้าไปได้
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอยากทำมั่งอ่ะไปไปฟาร์มดีกว่าไป
มันจะได้ตีแข่งพุทธครับผมคุณพ่อ
อ่ะเปิดคลิป อี พี สามมากับการโดนลูกแกล้งนิดหน่อยนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่มี ไอ ดี เทพๆไปเล่นกับลูกนะครับ เอา ไอ ดี ผมไปเล่นไหมครับพี่ เอาของผมไปเล่นไหม พี่ขอบคุณน้องๆมากเลยครับ แต่พี่ขอเล่นแบบนี้ดีกว่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพี่มี ไอ ดี เทพๆอยู่แล้วนะ คือน้องๆใน clan เขาฟาร์มมาให้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยพี่จะทำกิจกรรมแจกผลปีศาจหรือว่า ไอ ดี ให้กับคนดูพี่แล้วกัน ส่วนถ้าใครเป็นห่วงว่าพี่จะเล่นไม่ไหวหรือว่าเวลช้าอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยครับ พี่สบายดีแล้วก็พี่มีไลฟ์โค้ชตัวตึงคอยดูแลพี่ตลอดไม่เชื่อดู
สุ่มสุ่มผลคืออะไรครับไหนอธิบายหน่อยสิ
ใช่ฮะ นี่ก็คือการสุ่มผลนะครับผม
มันจะเป็นการเอาเงินของเราที่เราฝากมาไปแลกกับผลปีศาจซึ่งการสุ่มผลเนี่ยมันจะเพิ่มเงินขึ้นเรื่อยๆ และการสุ่มผลแต่ละทีเราจะไม่ได้ผลซ้ำกัน สมมติถ้าคุณพ่อเอาเงินไปสุ่มอ่ะสองหมื่นแปดถ้าคุณพ่อสุ่มได้ผลเสือ มันจะสุ่มได้ผลซ้ำอีกหรือว่ามันจะสุ่มไม่ได้ซ้ำอีกเพราะว่ามันคือการสุ่มเหมือนสุ่มกาชาครับผม
ครับ
แต่ว่าการสุ่มผลมันจะมีระยะเวลาของมัน ก็คืออยู่ที่สองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะอย่างเช่นผมสุ่มได้สายฟ้าและอีกรอบนึงผมสุ่มได้ผลระเบิดนะฮะ
สุดจัด
อ๋อการสุ่มผลนั่นเอง
นั่นแหละครับ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เลย และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ตามคำขอน้องๆเลยที่จะเป็นคลิปยาว สิบ นาที จะลงใน YouTube นะ ถ้าใน TikTok คงลงได้แค่สั้นๆนะครับ ส่วน Fan Page เดี๋ยวพี่จะเอาไว้จัดกิจกรรม ใครยังไม่กดติดตามเพจพี่ก็ลองไปหากดดูนะครับ มีกิจกรรมแจกผลด้วย เพราะว่ามันมีคน support มานะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแจกน้องๆต่ออีกทีหนึ่งนั่นแหละ ถ้าทุกอย่างผลตอบรับดีพี่ทำต่อ แต่ถ้าผลตอบรับมันไม่ค่อยดีหรือน้องๆไม่ค่อยไม่ค่อยชอบแล้วกัน พี่ก็จะกลับไปทำคลิปสั้นๆเหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้หนีไปไหน ยังไงก็อย่าลืมไปกดกันด้วย อ่ะ เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาคลิปเลยแล้วกันครับ วันนี้ผมกับลูกชายก็จะไปเก็บเลเวลแล้วก็ไปสุ่มผลไม้ปีศาจกัน
พอเริ่มสู้ไหวแล้วอ่ะพอแบบใส่เดี่ยวได้แล้วอ่ะรีบอล
โอ้ ใส่เดี่ยวได้แล้วล่ะฮะ โอเค ไหนคุณพ่อลองใส่เดี่ยวให้ผมดูหน่อย
นี่ไง
อืม
ลูกบินได้ด้วยเหรอไม่ไม่ใช่ลูกนี่หว่าใครวะน่ะตัวอะไรอ่ะ
ใช่ ผมเอง
ฮะเฮ้ยโคตรเท่อ่ะทำไงอ่ะ
นี่ผมเอง ผลฟีนิกซ์ครับผม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คุ้มค่ากับการฟาร์มจริง
โอ้โหผลของเมาโก้ใช่ปะ
ๆ ใช่ครับ นกอมตะ ผมมีผลของฟูจิโทระด้วย กาวิตี้ ผลแรงโน้มถ่วง แล้วก็ผลสายฟ้า
โอ้โห โอ้โหสุดจัด
ของก็อดเอเนล
โอ้โหแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วแล้วพ่อ
มีผลแมกมาด้วยยางก็มี
พ่ออยากมีผลบ้างอ่ะลูกพ่ออยากมีผลบ้างครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมสุ่มให้
ขอผลดีๆได้ไหมมันสุ่มเหรอ
ใช่ครับ จริงๆผลระเบิดแพทเนี้ยมันโหดกว่าผลไอ้มันโหดกว่าผลมืดอีกเลย ผลระเบิดคือแบบ skill โคตรเยอะเลยอะ
เออ โอเคพ่อเวลสามสิบแล้วครับ
วอคิลี่ โอเคครับ คุณพ่อมานี่ เดี๋ยวบ่ายบ่ายสองยี่สิบสองเดี๋ยวผมไปสุ่มผลให้ เอ้ย มันไม่มีเรือลูกคุณหนูอะเนี่ยเอ้ยมันไม่มีที่ซื้อเรือลูกคุณหนูอ่ะ
เรือลูกคุณหนู
ผมว่าผมไปเดี๋ยวผมไปซื้อเรือลูกคุณหนูให้
คือ
เป็นเรือที่ต้องซื้อจาก fragment เท่านั้นครับผม แล้วก็ผมมีเรือโลฟาโดฟามิงโกด้วย
คือถ้าลูกผมได้อธิบายอะไรแล้วเนี่ยยาว
วิธีได้เรือก็คือ
คือต้องไปโลกสองก่อนครับผมแล้วก็เงื่อนแล้วก็เงื่อนไขในการได้ก็คือเราต้องเวลหนึ่งพันก่อนจากนั้นเราก็ต้องเอาผลหลักล้านไปให้ตัวที่มันอยู่บนแมนชั่นของโลกสอง
อื
แล้วก็ต้องเวลหนึ่งพันด้วยจากนั้นมันก็จะปลดล็อกประตูให้เราเราก็สามารถเข้าไปตีโดฟามิงโกได้แล้วก็โดฟามิงโกเนี่ยมันจะมีโอกาส drop เป็นไอแว่นตาโดฟามิงโกด้วย
แว่นตาโดฟามิงโกเลยเหรอ
มันโหดที่สุดในอัปเดตห้าแล้ว
อัปเดตสิบห้าด้วย
ครับผมแต่ว่ามันมีของหลายอย่างเข้ามาแทน
นั่นแหละครับอยากให้เขาได้อธิบาย
โอเคครับนี่ผมมาแล้ว
กอริลลา
ผมว่าผมต้องแทงให้พ่อ พ่อต้องอัพเลือดด้วยไม่งั้นคุณพ่อจะแบบโคตรบางเลยอะ
ต่อครับเฮ้ยกาวสแมัชว่ะ
ใช่ครับ
รีบอลพ่อใช้ท่าเดียวกับบอสอ่ะ
คุณพ่อได้สมัย
พ่อใช้ท่าเดียวกับบอสอะทุบพื้นทีเดียวอ่ะบอสตาย
โอ้ยผมบอกเลยนะหมัดที่คุณพ่อใช้อยู่อะแค่คนที่เล่น Blox Fruits อะแทบไม่มีใครใช้เลยเด้นอกจากผู้เล่นใหม่อะ
อ้าว รีบอลก็พ่อนี่ไงผู้เล่นใหม่
ผมอยากให้มันถึงบ่ายสองยี่สิบสองไวๆจัง อุ้ยอีกสิบห้านาที
โอ้ยลิงล้มหัวที่หัวตำเลยว่ะ
คุณพ่อครับผมว่าคุณพ่อต้องอัพเลือดบ้างแล้วแหละไม่งั้นคุณพ่อจะโคตรโคตรของโคตรบางเลย
จริงเหรอพ่อไม่เอาพ่ออัพไอ้นี่ดีกว่าพ่อ
ครับ เพราะน่าจะบางกว่ากระดาษอีกถ้าคุณพ่อไม่อัพเลือด
พ่ออัพ damage ดีกว่าเพราะไงลูกก็แทงให้พ่ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อจริงด้วยแต่ถ้าคุณพ่อเล่นคนเดียวคือคุณพ่อต้องอัพเลือดด้วยนะฮะ
พ่อเล่นคนเดียวทำไมพ่อจะเล่นกับลูก
อ๋อเล่นกับผมสนุกใช่ไหมฮะสนุกสุด
ใช่ครับ คือระหว่างรอสุ่มผลเนี่ยลูกผมก็ชวนไปฟาร์มที่เกาะใหม่นะครับเป็นเกาะบาร์กี้อะไรสักอย่างนี่แหละ
ๆนี่เรือโดฟามิงโกเอ้ยเมื่อกี้ผมยังอธิบายไม่เสร็จ
อุ้ยแจ๋วจัดแจ๋วจัด
ก็คือวิธีได้เรือโดฟามิงโกนะครับคุณหาแล้วอ๋อวินตาโดฟามิงโก
อุ้ย
แต่ถ้าเราตีโดฟามิงโกนะครับตีครั้งเดียวเราจะได้เรือโดฟามิงโกเลยนะฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับลูกพี่
ไม่มีคำว่าตีใหม่
เดี๋ยวผมนวดไหล่ให้ครับลูกพี่
แต่เราต้องตีให้ได้ อี พี นะฮะ
ลูกพี่ครับเดี๋ยวผมนวดไหล่ให้ลูกพี่นะครับผม สุดยอดโอ้โหลูกพี่แบบสง่างามมากเลยครับเยี่ยมไปเลยครับเดี๋ยวผมจะออก
<laughs> บนหัวผมมีซานตาคลอสด้วย
ไปหาวันพีซกับลูกพี่เองครับ
โอเค นี่
อ่ะถึงแล้วเหรอ
อุ้ยบาร์กี้เกิดใช่ครับบาร์กี้เกิดด้วยคุณพ่อมานี่มาเก็บกล่องเพชร
เฮ้ยอยากตีบาร์กี้อ่ะ แป๊บนึงรับ
โอเคฮะคุณพ่อมานี่เร็วคุณพ่ออยู่ไหนอ่ะอ๋อรับ
quest กัน
quest quest แรกเลยนะฮะ
ไหนครับ ไหนครับ
คุณพ่อมานี่มานี่กล่องเพชรกล่องเพชรตรงนี้ได้เป็นโคตรเยอะเลยฮะเก็บ
โอ้โห
สองพัน
เป็นไง
สุดจัดลากเลยลูกพี่
คือส่วนตัวผมอะที่ชอบดูวันพีซนะผมชอบผลของคิซารุมากนะครับผลแสงอะมันมันดูเท่มันดูแบบหล่อเท่อะแล้วก็อยากได้มากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าด้วยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าผลอะไรมันเทพอะไรมันดีอะไรเงี้ยคือถ้าสุ่มมาได้ผลกากๆนี่แบบหมดกำลังใจเลยนะลูกผมเขาก็บอกว่าถ้าสุ่มได้ผลอะไรก็ต้องใช้ไปก่อนนะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกนะครับ
พ่ออยาก
หลอด
พ่ออยากได้ผลแสงมากเลยอ่ะ
ผลแสงเราบ่ายสองยี่สิบสองก่อนฮะถ้าผมสุ่มได้ผลอะไรคุณพ่อต้องกินผลนั้นเลยนะเพราะว่า
เพราะเราไม่มีทางเลือกใช่ไหม
ผมต้องแอมผมมันไม่มีทางเลือกนะถ้าคุณพ่อจะเอาผลใหม่คุณพ่อต้องรออีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมงลากสิครับลากสิครับลูกพี่
สองชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละ
โอเคสวย อ้าวโอเคสวยเลยสวยเลย
นี่ เฮ้ยมันล้าด่ะคุณพ่อ เขาล้าด่ะ
ไอ้นี่มันลาดได้ไงวะ
ล้าได้ไงอ่ะจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะหนุ่ม
หน้าตบว่ะไอบอลต่อเลยเร็วเร็วเร็วพ่อรีบพ่อรีบจะได้ไปกันต่อจะได้ไปกันต่อไปสนใจเขา
ผมก็ไม่รู้ โอเค เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นตีธรรมดาดีกว่าเพราะว่าตีธรรมดาโอเคครับ
โอเค เดี๋ยวไปรับ quest แป๊บนึง
เออคุณพ่อสนใจซื้อดาบป่ะครับ
<laughs> เมื่อกี้ลูกทำเสียง boxing แต่พ่อ ฮะ ก็คือถ้าพ่ออัพ
โอเคฮะ
melee นี่คือมันใช้ดาบอ๋อไม่ได้ที่ว่ามันมี skill ดาบโดยเฉพาะ
ใช่ครับคุณพ่อต้องอัพซอส
อ๋อ
พ่อครับผมแนะนำเลยนะถ้าคุณพ่อจะตีบวกดาบอะผมแนะนำให้ตีบวก saber เพราะว่า saber อะอัพแล้วอะคือแบบแรงกว่าโยรู้อีกฮะ
อ๋อ โอเค เก็บเวลก่อนตอนเนี้ย
โอเคคุณพ่อจะได้ไปทำดาบ saber อ้าว
เดี๋ยวพ่อจะเริ่มกดคูณก็ตอนที่พ่อมีผลดีๆแล้วอ่ะดีไหม
โอเคครับมันจะได้เร็วๆใช่ไหมฮะ
คุ้มไหม ใช่ครับ
คือคุณพ่อเทพไม่ต้องให้ผมช่วยแล้วก็ได้เพราะว่า ถ้าคุณพ่อมีผลนี่มันจะโลเกียได้แต่ว่าถ้าคุณพ่อเวลยังไม่เท่ามันสักเท่าไหร่คือแบบต้องห่างกับมันนิดนึงแต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เกาะลอยฟ้านี่คือคุณพ่อต้องเวลเยอะกว่ามันนะ
Okay.
อืม
ถึงจะอันนี้ได้
ถึงจะหลบได้ใช่ไหม
ใช่ครับมันถึงจะโลเกียได้
โลเกีย
Okay.
โลเกียก็คือแบบคือผมจำผลโลเกียแทบทุกผลได้ในเกมคือผมเล่นโคตรบ่อยเลยฮะตื่นเช้ามาสิ่งที่ผมได้คือแปรงฟันอาบน้ำจากนั้นก็เข้าเกม บอกคุณใช่
อ้า
นั่นคือสิ่งที่ผมจำได้ในวันหยุดตอนเช้าอู้อู้ อ้าคุณพ่อ save หรือยัง อ๋อไม่ต้อง save ก็ได้
โอเครับ quest ก่อน
อ๋อผมลืมบอกนะ ถ้าคุณพ่อ level up หนึ่งทีอ่ะคือแบบมันจะเพิ่มเลือดแบบให้เต็มได้อัตภายอัตโนมัติเลยฮะอัตโนมืออัตโนมัติ
ไพ่อัตโนมัติ ครับผม
นี่
ไอ
นี่
้ทุบพื้น
นี
ทุบ่พื้น
ทุกคืน
คือมันรับ quest อีกอันนึงได้ตอนเวลเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้ฟาร์มตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นมันไกลแล้วมอนมันเกิดมันไกลมากเฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองไปสุ่มผลก่อนนะเผื่อมันจะได้ผลดี
Okay.
ใกล้ได้เวลาที่ผมจะได้สุ่มผลไม้ปีศาจผลแรกจากลูกละแต่พอลูกผมเดินทางไปถึงเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันขาดอีกห้านาทีถึงจะสุ่มได้นะครับเขาก็เลยไป พี วี พี เล่นกับใครก็ไม่รู้ซึ่งดูท่าทางแล้วก็น่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ยการ พี วี พี อ่ะฟังจากเสียงลูกนะครับ
ๆที่ผมว่าผมมีคนให้ใส่เดี่ยวแล้วอะ ขอทุบปาปิมุยันโยหน่อยละกัน ขอทุบปาปิมุยันโยหน่อย ดูทรงน่าจะสาย พี พี อะ ขอทุบปาปิมุยันโยหน่อย
ปาปีมูยาโย
ขอทุบปาปิมุยันโยหน่อยขอทุบปาปิมุยขอทุบปาปิมุยันโยหน่อยฮะอืมมาโลกหนึ่งไม่ค่อยเจอคนเวลตันเท่าไหร่พอเรียกว่าเลือดนักสู้พี่มันนี่มันตื่นตื่นขึ้นเออโดนล็อกซะแล้ว one shot ไปด้วยเอ้ยไม่ one ไม่ช็อตไม่ one shot นี่หว่า ฮ่าเฮ้ย ได้ไงวะ ผมว่าไร้สาระพอแล้วไปช่วยคุณพ่อฟาร์มดีกว่าห้านาทีก็มีค่าพ่อเวลอะไรแล้วครับ
ขาดตัวหนึ่ง เวลสี่สิบสองครับ
โอ้สี่สิบสองงั้นหรือเวลหกสิบ
ขาดตัวหนึ่ง
เมื่อไหร่บอกผมนะ ผมจะพาไปฟาร์มเกาะทะเลทราย
นี่คือต้องอยู่ยันหกสิบเลยเหรอ
คือมันจริงๆคุณพ่อคุณพ่อจะทำ อี พี สองกับผมปะ
ทำยาวๆเลย อี พี อ่ะ
โหเอาจนกว่าจะแบบเอาจนกว่าขั้นเทพเลยใช่ไหมฮะ
Okay.
แบบคุณพ่อถ้าคุณพ่อเบื่อ
ครับ
FiveM ก็มาเล่น Roblox กับผมใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
พ่อครับ
ครับผม
พ่อครับมาเก็บกล่องเพชรเร็วกล่องเพชรได้โคตรเยอะเลยเนี่ยกล่องเพชรเกิดตรงนี้
โอเคได้แล้วครับ
นี่ สองพันสามพันเลย พ่อครับตอนนี้มีเงินเท่าไหร่
สี่หมื่นแปดครับผม
โอ้ยคุณพ่อไปซื้อฮาคิไหมครับผม
มันดียังไงอ่ะ
ฮาคิก็คือฮาคิเกาะจะเพิ่ม damage ในการโจมตีของเราแล้วก็สามารถโจมตีผลฝ่ายโลเกียได้ครับผมแล้วก็มีโซด้วยโซจะเป็นแบบนี้ฮะกด R
เฮ้ย โอ้โห ยังไม่เอาอ่ะ
และแล้วมันก็ถึงเวลาที่ลูกผมเนี่ยสามารถสุ่มผลไม้ปีศาจได้สักที แต่ว่า อี พี นี้คลิปมันจะยาวเกินไปละ รอ อี พี หน้าเลยครับ เดี๋ยวรีบลงให้ดู กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เจอกันครับ
อุ้ยเอ็นบ่ายสองยี่สิบสามแล้วผมสุ่มผลได้แล้วคุณพ่อ
ไป ไปสุ่มผลกัน
มาดูกันจะได้ผลอะไร
เออ เอา แล้วพ่อไปไงอ่ะ